มาทำความรู้จักกับแบรนด์และการสร้างแบรนด์กันเลยค่ะ แบรนด์คืออะไร แบรนด์หรือตราสินค้าคือ ภาพลักษณ์และมุมมองความคิดที่ลูกค้ามีต่อบริษัท หรือสินค้าและผลิตภัณฑ์ ที่ถูกสื่อสารผ่านชื่อ คำศัพท์ การออกแบบ สัญลักษณ์ หรือประสบการณ์ต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าสามารถจดจำและจำแนก บริษัท สินค้า หรือบุคคลออกจากคู่แข่งได้ การสร้างแบรนด์หรือ Branding หมายถึง กิจกรรมการตลาดที่ธุรกิจใช้เพื่อสร้างภาพลักษณ์ ผ่านการสร้างชื่อ สัญลักษณ์ และสื่อต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าสามารถจดจำธุรกิจได้ การสร้างแบรนด์คือการทำให้บริษัทและผลิตภัณฑ์ มีความแตกต่างจากคู่แข่งในสายตาลูกค้า สรุปเพื่อให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การสร้างแบรนด์คือการพัฒนาธุรกิจ เพื่อสร้างตัวตนและบุคลิกภาพ ที่โดดเด่นสอดคล้องไปกับองค์กรและเป้าหมายธุรกิจ เพื่อให้ลูกค้าสามารถจดจำได้นั่นเองค่ะ ทำไมต้องสร้างแบรนด์ เพราะการสร้างแบรนด์คือการสำรวจวิเคราะห์เพื่อกำหนดตัวตน ของธุรกิจให้สอดคล้องไปกับสินค้าหรือบริการ และสอดคล้องกับความต้องการของผู้ซื้อหรือกลุ่มเป้าหมาย การสร้างแบรนด์ช่วยให้ผู้ซื้อเข้าถึงคุณค่าของแบรนด์ได้อย่างแม่นยำ ทำให้แบรนด์มีแผนและแนวทางที่ชัดเจนในการขับเคลื่อนธุรกิจ ช่วยให้สามารถวิเคราะห์และพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การสร้างแบรนด์จึงมีความจำเป็นทั้งเพื่อพัฒนาธุรกิจ และสร้างโอกาสในการแข่งขันไปด้วยพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น บางครั้งสินค้าบางชิ้นก็เป็นมากกว่าสินค้า เช่น สตาร์บัคเป็นมากกว่ากาแฟ เรย์แบนเป็นมากกว่าแว่นกันแดด ชาแนลเป็นมากกว่ากระเป๋า เพราะเชื่อว่าหลายคนไม่ได้ซื้อสินค้าเหล่านี้ เพียงเพราะมันเป็นแค่กาแฟแก้วหนึ่ง แว่นตาแว่นหนึ่ง หรือกระเป๋าใบหนึ่ง แต่ซื้อเพราะคำว่า แบรนด์ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องมีการสร้างแบรนด์ค่ะ
'Cause baby, everything you are is everything I need. You're everything to me.